สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
นี่หาวค่ะ
ซินจียุยซินนี่หัวชัยค่ะ
ซินีหัว ค่ะ
สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่จีนสำหรับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ
ค่ะ เราสองคนมาในรูปแบบของอาหมวยนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้ก็ให้เข้ากับบรรยากาศของอาช่วงตรุษจีนนะคะค่ะ
ค่ะ
เราสองคนอยู่ในรายการ บี เอฟซีโอ News นะคะ
บี เอฟซี โอ News นะคะ
รายงานข่าวสำหรับคริสตจักรนะคะ
ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ดิฉันสิรินภาปัญญา
ค่ะ ดิฉันธัญรัตน์แก้วเกตค่ะ
ค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ
ค่ะ
ข่าวแรกนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ชั้นเรียนสาวกของอาทิตัสนะคะ งดเรียนในวันที่ ยี่สิบหก อาทิตย์นี้นะคะสำหรับอังคารที่ ยี่สิบแปด มกรานี้ด้วยนะคะ งดเรียนจะเปิดเรียนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะคะ เป็นอาทิตย์ต้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะคะในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะสำหรับทางคริสตจักรเรานะคะ มีช่องทางการติดตามใหม่นะคะ นั่นก็คือ Instagram นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนที่เล่น Instagram นะคะ ก็ได้เข้ามาติดตาม Instagram ของทางคริสตจักรเรานะคะ ชื่อ Instagram ของทางคริสตจักรเราชื่อ at bangkokfellowship นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะ เข้ามาติดตามแล้วก็มารับข่าวสารประชาสัมพันธ์สาระดีๆของทางคริสตจักรเรานะคะ
ค่ะ ได้โปรดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทาง ไอ จี ของทางคริสตจักรเรานะคะ ก็จะมีคำเทศนานะคะ สรุปคำเทศนามินินะคะ แล้วก็จะมีคำหนุนใจหรือว่าคำคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีการไลฟ์สดนะคะ เก็บตกในวันอีเวนต์ต่างๆนะคะ ของทางคริสตจักร
ค่ะ
แล้วก็ภาพบรรยากาศของคริสตจักรด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ติดตามกันได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ศูนย์ฝึกอบรมที่เชียงรายนะคะ จะเปิดเรียนในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ สอนโดยท่านศาสนาจารย์สมเกียรติกิติพงศ์นะคะ ในวิชาการสร้างผู้นำนะคะ สำหรับท่านใดที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรืออาจจะเรียนสมทบนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่อาจารย์สวิตานาซอนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ค่ะ
ค่ะสำหรับนักศึกษากรุงเทพนะคะ ที่ปิดเทอมไปตั้งสองเดือนนะคะ
ค่ะ ฝึกงานนะคะ
ค่ะ ก็เราจะเปิดทำการสอนในวันที่สี่กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันอังคาร แล้วก็วิชาแรกของนักศึกษานะเอ่อกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นหลักคำเทศนานะคะ
ค่ะ
ก็จะสอนโดยอาจารย์สำราญนะคะ ภูดินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ามาเรียนสมทบนะคะ ก็หนึ่งพี่น้องจะต้องเสียค่าหนังสือนะคะสองค่าอาหารและสามแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ จะเสียหน่วยกิตละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหน่วยกิตนะคะ
ค่ะ
ก็ติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ทีมประสานงานเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์สองสามสามหนึ่งสองห้าสามศูนย์ต่อหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะ
ค่ะ อีกช่องทางหนึ่งเป็น ดับเบิลยู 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 ของ ศูนย์ฝึกนะคะ ดับเบิลยู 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 บี เอฟ ที ซี ดอท bangkokfellowship ดอท คอม นะคะ
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นี้นะคะ ผู้นำภารกิจนะคะจะเดินทางเข้ามาประชุมแผนงานสำหรับปี สองพันยี่สิบ นะคะ ที่คริสตจักรของเรานะคะ
ค่ะ
จะอยู่ร่วมกันที่นี่นะคะ พี่น้องจะอยู่ยาวตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศในวันอาทิตย์ก็พี่น้องก็จะอยู่ร่วมในในวันสะบาโตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันศุกร์ที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ นี้นะคะ ก็พี่น้องพันธกิจจะเป็นผู้ที่ดำเนินรายการสำหรับค่ำคืนแห่งการอธิษฐานนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้เราสองคนนะคะ ก็ต้องขอจบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้นะคะสำหรับบรรยากาศในกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ก็มีฝุ่นใช่ไหมน้องยอเยอะนะคะ
ใช่ใช่ค่ะฝุ่นค่า
ก็
พี เอ็ม ขึ้นเยอะเลย
ค่ะก็พี่น้องอย่าลืมที่จะลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พบกับเราสองคนนะคะในสัปดาห์ต่อไปนะคะ
ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์
สวัสดีค่ะ
ถ้า love กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามและกดกระดิ่งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของคริสตจักรด้วยนะคะ กดเลย พระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย